อูเฉียนไข่หยูเฉียนไข่หยู It's smart ใช่ฉีกเลยหนึ่งเพลงแพมูเรนทันตะครับ ใช่คอนไอยูบินไปพรุ่งนี้ Yeah, now is the most my favorite food เฉียนไข่หยู How are you today? Oh, it's free time. คนเยอะมากๆ ใช่ใช่ใช่ต้องเผื่อเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปช่วงบ่ายๆ I like it too. Ooh, yes, it's very delicious. 好吃好吃选开选开鱼好吃คอนเริ่มห้าโมงใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่เลิกไม่ดึก ดีแล้ว เดี๋ยวรถติด เพราะว่าวันจันทร์ต้องไปเรียน ฝนตกไหมวันนี้ไม่ไม่ของหนูไม่ตกเท่าไหร่ส่วนใช่หยียื้อยื้อยื้อเหรอยื้อหรือยื้อยื้อส่วนใช่ยื้อยื้อหรือยื้อยื้อ or not first ยื้อ to ยื้อ Have you tried it again after its first time use? No. ยื้อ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  Actually, but not you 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 Hmm.